กระบะตัวท็อปพิมพ์นิยม ปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนเริ่มต้นสบายๆ ห้าพัน กว่าบาท จัดโปรโมชั่นแล้วนะครับสวัสดีครับผม ผมเอก ห้าสิบเก้า Auto นะครับ วันนี้พามาอยู่กับเจ้ากระบะยกสูง หนึ่ง คัน พิมพ์นิยมเลยนะ Isuzu D-Max ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ลิตรครับ เป็นปี สองพันสิบแปด ไมล์หลักหมื่นนะครับ สภาพสวยมาก สีเทาสวยๆ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้างนะนะครับโฉมหน้าสวยๆ แบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟ daytime นะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับอย่างดุด้านข้างนะครับ แม็กเดิมโรงงานยางใหม่ปีเดียวสภาพสวยกริบกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้วยนะ มาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ได้จอ touch screen มาแล้วก็เบาะผ้าไม่อมความร้อนแน่นอนสภาพป้ายแดงชัดๆนะสำหรับตัวนี้แน่นอนตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับ นั่งได้แบบสบายๆนะ isuzu มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสวยมากแม็ก liner มีมาให้ไม่มีชนขนหนักเนี่ยตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพสวยกริบป้ายแดงเลยกันชนหลังมีมาให้แน่นะครับ มาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวดีเซลแน่แน่นอนตัวนี้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะ สภาพสวยกริบน็อตไม่มีขยับเพจเดิมโรงงานน็อตเดิมยังอยู่นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำ นี่ ปึ๊บเป็นไงนะครับ สนใจยังไงลองสอบถามมาดูนะครับสำหรับ Isuzu ตัว Hi-Lander ยกสูงตัวนี้ตัวท็อปขับ สอง เลยนะสำหรับเจ้าคันนี้ เปิดราคามาพิเศษจริงๆ หน้าร้านขายอยู่เกือบ ห้าแสน วันนี้ ลดราคาให้เหลือ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนตัวนี้สบายๆ ห้าพัน กว่าบาท จองเพียง เก้า บาท สนใจยังไงลองสอบถามกันมาดู ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง ห้าสิบเก้า Auto Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเบอร์ติดต่อผมทิ้งอยู่ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ สนใจยังไงลองสอบถามกันมาดูนะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย